สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาปลูกต้นบอนสีเบบี้เบบี้นะคะ บอนสีที่เราทำการผ่าหัวขยาย ตอนนี้เขาอายุได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะพาชมต้นไม้ที่เราทำการขยายเอาไว้นะคะ เราซื้อมาหนึ่งกระถาง แล้วก็ทำการขยายโดยใช้ดินถุงนะคะ แต่วันนี้เราจะพามาชม วิธีการผสมดินปลูก ต้นบอนสีที่เราทำการขยายพันธุ์โดยการผ่าหัวค่ะ เขาอายุได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วค่ะ หลังจากที่ใส่กระถางเล็กแยกเอาไว้แล้วนะคะ เดือนครึ่ง อันนี้เป็นต้นเบบี้ฮกหลงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ เบบี้ผ่าหัวเหมือนกันค่ะ อันนี้ เราผ่าหัวแล้วเราก็ทำการแยก แล้วก็เอามาลงใส่กระถางเล็กกระถางขนาดสี่นิ้วเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนกับโตช้าค่ะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่าจะลองผสมดินเอง แล้วก็ลองเปลี่ยนกระถางให้กระถางใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหน่อยนะคะ เผื่อว่าเขาจะโตเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้ดินถุงนะคะ ดินที่เราซื้อมาเป็นถุงๆอะค่ะ เอามาทำการแยกและขยายค่ะ แต่วันนี้ดินหมดค่ะ เราก็เลยคิดว่าจะลองผสมดินเอง ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเราก็ยังไม่เคยผสมดินเองแล้วก็เอามาปลูกไม้ประดับแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นดินเก่านะคะที่เรามีอยู่แล้ว พอดีดินที่เราซื้อมามันหมดค่ะ เราก็เลยคิดว่าดินเก่าเราก็มีปุ๋ยคอกเราก็มี แกลบดำเราก็มี ส่วนใบก้ามปูเราก็ไปหาเก็บเอาตามข้างทางก็ได้ ทำไมเราไม่ลองผสมดินปลูกเองนะคะ จะได้ลดต้นทุนตรงนั้นไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะผสมปลูกยังไงนะคะ อันนี้แกลบดำค่ะ เราจะใช้ดินอันเก่านะคะ ผสมกับแกลบดำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปค่ะ ใส่ไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาใบก้ามปูที่เราไปเก็บตามข้างทาง อันนี้เราหมักเอาไว้แล้วนะคะ คือเราเก็บ ทั้งใบเก็บทั้งก้านกิ่งแถวนั้นนะคะ โกยโกยใส่ถุงมาเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงบ้านเราก็เอาน้ำอะค่ะ ใส่ลงไปในถุงให้มันเปียกๆทั้งถุง แล้วเราก็มัดถุงเอาไว้นะคะ ตั้งเอาไว้ ผ่านไปประมาณสัก สองอาทิตย์อะค่ะ แล้วมันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีดินแถวๆนั้นปนอยู่ด้วย เวลาเราใช้เราก็จะนำมาร่อนใส่กระถางแบบนี้นะคะ อาศัยตูดกระถางเลยค่ะ ตูดกระถางรูใหญ่ ร่อนเสร็จมันก็จะมีเศษกิ่งไม้นะคะ ที่เขายังเป็นอันๆอยู่ยังไม่ย่อยสลายดีค่ะ แล้วก็คลุกๆไปนะคะ ส่วนแกลบดำนะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้เราเอาน้ำใส่นะคะ ให้มันเปียกๆหน่อยค่ะ มันจะได้ไม่ฟุ้งเวลาเราคลุกนะคะ หลังจากเราร่อนใบก้ามปูแล้วนะคะ เราก็จะเอาเศษที่ใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ ที่มันร่อนไม่ออกทางตูดกระถางแล้ว เอามารองก้นนะคะ แล้วเราก็นำกากมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ เอามาใส่รองก้นทับอีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็เอาดินที่ผสมเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มาดูรากกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ มันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ราก แต่ดูแล้วก็มันไม่โตสักทีอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนดิน แล้วก็เอาใส่กระถางใหม่ที่ใหญ่ขึ้น มันอาจจะโตเร็วกว่านี้นะคะ รากก็ค่อนข้างจะพอมีแล้วค่ะ แต่ดูแล้วเหมือนกับมันโตช้านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีแต่ขุยมะพร้าวอะค่ะ ตอนเราปลูกมันจะมีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับแค่นั้นเองค่ะ สารอาหารมันอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ การที่เราเปลี่ยนกระถางก็อาจจะได้สารอาหารเพิ่มขึ้น อาจจะทำให้เขาโตเร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกากมะพร้าวสับที่เราทำการแช่น้ำเอาไว้นะคะ เอามาปิดหน้าดินไว้ค่ะ เพื่อให้เขาเก็บรักษาความชื้นได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอปลูกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งฮกหลงแล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ที่เราทำการผ่าหัวขยายไว้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ จากกระถางสี่นิ้วค่ะ มันเหลือแค่นี้ค่ะ เพราะว่าบางส่วนเราก็ขายไปบ้างนะคะ เพราะว่ามีคนเห็นน่ารักกระจุงกระจิ๋งเขาก็อยากซื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะดูพัฒนาการของเขานะคะ จากการปลูกของเราในครั้งนี้ที่เราใช้ดินเก่าผสมกับแกลบดำแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ผสมกับใบก้ามปูที่ร่อน ดูว่าเขาจะเจริญเติบโตเร็วขึ้นไหมนะคะ แล้วเจริญเติบโตได้ดีไหม อีกสักประมาณสิบวันนะคะ จะมาแจ้งผลอีกทีนึงค่ะว่าเขาเจริญเติบโตขึ้นขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ